ค่ะช่วง Mass Comm on ที วี นะคะผู้ประกาศนักศึกษาของเราน้องเจเจมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยนะจ๊ะ
ะ ค่ะเจเจนะคะ ชื่อนางสาวกมลวรรณโกสุมานนะคะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่สี่แล้วค่ะ
อื
โอ้ยเห็นอย่างนี้เนี่ย
ม น้องเป็น MCOT Talent ด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่
หนูก็เป็น
อืม
MCOT Talent นะคะ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งฝ่ายหญิงของโครงการ MCOT Talent Audition Project Season สอง ค่ะ
อืม
คือเขามากันครบแล้ว
อืม
ครบแล้ว
ทั้งชนะเลิศฝ่ายชายฝ่ายหญิงรองฝ่ายชาย
ครับ
ค่ะ
อันนี้ถึงคิวน้องเจเจ
ฝ่ายหญิงละ
ถึงคิวหนูแล้วค่ะ
ใช่ เขาทำกิจกรรมเยอะนะมีแบบโอ้โห เอ่อพิธีกรหลายรายการแล้วก็เห็นว่ามีความสามารถพิเศษด้วยภาษารัสเซียใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ภาษารัสเซียค่ะก็เรียนคณะนี้ด้วยค่ะ
อืม อ๋อ
อื
ใน sample ได้ฟัง
ม
แนะนำตัวเป็นภาษารัสเซียก็ได้
อ่าค่ะ ก็ Здравствуйте меня зовут กมลวัน у меня есть one брат
อืม
Мой брат is engineer
อืม
ก็คือพูดประมาณว่า
โอ้โห
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อกมลวันนะคะ ฉันมีพี่ชายหนึ่งคน แล้วก็พี่ชายฉันเนี่ยเป็นวิศวกรนั่นเองค่ะ
อืม โอ้
นี่ถ้าเจเจไม่แปลให้ก่อนพี่จะให้เป้งแปลว่าเป้งภาษารัสเซียได้มาก
อืม ครับผมได้แค่
ยากค่ะยากจริง
ได้แค่สองคำอะครับ Привет ครับ
คือ
อ่า
Привет สวัสดีแล้วก็ спасибо ขอบคุณแค่นี้ครับแค่นี้อยู่รอดแล้วครับ
จ้ะ จ้ะ
ถ้า
ผม
จ้ะ
ถ้าจะพูดว่าฉันรักคุณนี่ต้องพูดว่า Я вас люблю ค่ะ
อืมถ้าประโยคนี้ถ้าตอนผู้ประกาศกีฬาอีกคนหนึ่งมาต้องสอนเขา
อืม ครับ
แต่อัน
อ่า
เขาจะเอาไปฝึกพูด
นี้ไม่ต้องไม่ต้องเออใช่ใช่แต่เป้งหมดสิทธิ์ละ
เก่งนะโอ้ภาษารัสเซียนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
อืม
ครับ
เลยนะแล้วเอ่ออยู่
ค่ะ
MCOT Talent ตอนนี้มีผลงานอะไรล่าสุดไหมคะ
ก็เพิ่งจะจบไปนะคะกับรายการนะคะ Miss Thailand The Reality ปีนี้
อ๋อ
อืม
เองนะคะ หนูก็เป็นพิธีกรภาคสนามให้กับทางรายการด้วยค่ะ
อ๋
อื
อืมก็
อ
ม
สนุกสนานมากเลย
นึกว่าไปประกวดเองนะครับผม
เกรงใจหนูกลัวน้องอี้จะไม่ได้หนูจะได้แทน
โอ้โห แหมแหมแหม
ค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะถ่ายปฏิทินด้วย
อืม
ครับ
อืมก็เตรียมต้อนรับวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ
อ่ะ
อืม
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 รอดูภาพสวยๆของน้องเจเจได้เลยนะจ๊ะอ่ะ
อืม
วันนี้
อ๋อ นี่ภาพตัวอย่างใช่ไหม
นี่เป็นภาพตัวอย่างด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นชุดของประเทศอะไรคะ
ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
อื
อ๋อ
เป็นสิงคโปร์เลียน
ม
ก็คนที่ถ่ายเนี่ยก็มีเยอะแยะมากเลยนะคะ
อืม
ก็เป็นศิลปินของทาง MCOT Talent นะคะ ที่จะมาร่วมถ่ายปฏิทินแต่ละอาเซียน
ค่ะ
ช่วง
โอ
ครับ
นี้นะคะก็ต้อนรับอาเซียน
้
อ๋อ
นั่นเองก็เป็นการแต่งตัวนั่นเองค่ะ
อืม
รวมถึงนางสาวไทยด้วยในปีนี้นะ
โอ้ อืม
อืม
คะ ก็สวยงดงามค่ะ
ใช่ นี่ก็รวมรวมทั้งนางสาวไทยทั้ง MCOT Talent ทุกปี
ใช่แล้วค่ะ
สวยเนาะสวยเนาะ
เลยไหม
ชุดสวยเนาะ
ชุดสวยเพิ่งเคย
อืมชุดสวย
เออ
เห็นนะฮะ
จ้ะ
หนูก็สวย
อืม
อันนี้
อันนี้ชมเองเลย
จ้าสวยสวย
อันนี้ก็แล้วแต่เจเจละ
อ่ะวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังคะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องเมื่อบ่ายวันนี้เองค่ะ ก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้รถแท็กซี่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่แถวถนนรัชดาภิเษกซอย สิบเก้า ไม่ใกล้ไม่ไกลจากช่อง เก้า
อืม
อ๋อใกล้ๆนี่เองอืม
ของเรานั่นเองค่ะ
โอ้
อืม
ใช่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยก็ต้องใช้เวลา
น่ากลัว
สิบ นาทีนะคะในการควบคุมเพลิง
อืมหืม
อืม
ค่ะ ก็จากการตรวจสอบนะคะ เพราะว่าเป็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง ทะเบียนมจหกหกเก้าหกนะคะ ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็คือขับรถมา แล้วก็รู้สึกว่ามีควันไฟเกิดขึ้นอ่ะก็เริ่มรู้สึกตัวก็เลยขยับขยับรถเนี่ยเข้าทางชิดริมใช่ไหมคะ
อ๋ออ่าอ่า อืม ครับ
อืม
โชคดีที่ว่าทางคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยก็ปลอดภัย
อื
ก่อนที่ไฟจะลุกลามนั่นเองอะค่ะ
ม ครับ
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ตรวจสอบนะคะเบื้องต้นว่าสาเหตุมาจากอุปกรณ์แก๊สภายในรถยนต์เนี่ยมันรั่วนะคะ
โอ
อืม
ค่ะ
้
ค่ะ ซึ่งจะต้องสอบสอบสวนอีกครั้งนะคะอืม
อ่าเบื้องต้นก็คือว่าเป็นรถใช้แก๊สแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
มันเกิดขึ้นจากปัญหาตรงส่วนไหนยังไงบ้าง
ใช่แล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ระยะหลังนี้ก็มีเพลิงไหม้นะกับรถเนี่ยติดแก๊สเยอะ
ก็ อืม ค่ะก็ต้อง
ครับ
ทีเดียว
คอยดูนะคะสำหรับ
อ๋อ
อืม
ผู้ที่ใช้รถยนต์ติดแก๊สนะคะ
ครับผม
ครับ
ต้องคอยดูเลยค่ะ
อ่า
อืม
มาถึงช่วงสกู๊ป Mass on ที
ค่ะ
วี วันนี้มีอะไรมาจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปพาเพื่อนๆนะคะแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ไปดูนะคะมาตรฐานการติดแก๊สซึ่ง
อืม
ค่ะ
วันนี้นะคะ ติดตามรายงานพิเศษได้เลยจากเพื่อนๆนะคะ ทีมข่าวของมหาวิทยาลัยทักษิณนั่นเองค่ะ
มีหลากหลายเหตุผล ซึ่งทำให้การติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ในรถยนต์ ยังคงเป็นที่ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สถิติล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรถยนต์ทั้งประเทศประมาณ หนึ่งล้านสามแสนคัน ที่เลือกใช้เชื้อเพลิงประเภทนี้
ก็ราคาน้ำมันมันแพงครับ
ราคาแก๊สมันถูกกว่ากับน้ำมัน
แอล พี จี มันประหยัดกว่าน้ำมันครับเพราะว่าน้ำมันตกประมาณโลละสี่บาทต่อเฉลี่ยต่อกิโลไปครับ ถึงติดแก๊สตกประมาณกิโลละบาทยี่บาทสาม
การติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ในรถยนต์ อาจมีหลายปัจจัยที่ส่งผลให้ไม่เกิดความปลอดภัยเพียงพอภายหลังการติดตั้ง เช่น ปัญหาการเกิดเพลิงไหม้ในห้องเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่ง สาเหตุที่แท้จริงนั้นเป็นผลมาจากแก๊ส แอล พี จี จริงหรือไม่
ประเด็นหลักๆเลยนะครับก็คือหนึ่งก็คืออ่าเกิดประกายไฟภายในห้องเครื่องจะมีเชื้อเพลิงในรั่วซึมหมายถึงว่าจะเป็นแก๊สหรือน้ำมันเองก็ทำให้เกิดไฟลุกได้เหมือนกันอุบัติเหตุนะครับจะเป็นศูนย์จุดติดตั้งทุกหลักแล้วก็ มันดูแลรักษาตามอายุการใช้งาน
อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้อย่างเช่น ท่อยางน้ำมัน ในรถที่มีอายุการใช้งาน หลายปีมีการปริแตก ของท่อยางทำให้น้ำมันเนี่ยพุ่งออกมา โดนกับท่อไอเสียร้อนๆก็เป็นสาเหตุทำให้ไฟลุกไหม้ได้ อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานก็มีส่วน ฉะนั้น ปัญหาตรงนี้เนี่ย ภาพรวมก็คือการใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพติดตั้งถูกต้องแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจกับลูกค้าในการตรวจเช็คปัญหาตรงนี้มันก็จะลดลงไป
ปัจจุบันนั้นครับมาตรฐานกรมการขนส่งทางบกนั้นเขาบังคับ มาพอมาตรฐานสูงขึ้นอุปกรณ์ที่นำมาใช้ก็จะสูงขึ้นตามมาตรฐาน ซึ่งถ้าเกิดเราผู้ติดตั้งติดตั้งได้ ตามมาตรฐานที่ขนส่งทางบกกำหนดและก็ใช้อุปกรณ์ ที่มีมาตรฐานที่กรมการขนส่งทางบกเขากำหนดนั้น ความปลอดภัยนั้นก็จะมากแล้วก็จะไม่เกิดปัญหาในการใช้งาน ติดตั้งตามมาตรฐานที่ผู้ผลิตเขากำหนดแล้วก็ติดตั้งตามมาตรฐานที่กรมขนส่งทางบกเขากำหนด ความปลอดภัยนั้นจะอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ครับ
มาตรฐานความปลอดภัย ในการติดตั้งเครื่องจ่ายพลังงานให้กับรถยนต์โดยใช้แก๊ส แอล พี จี เป็นแหล่งเชื้อเพลิงนั้น คงต้องถูกทบทวน และตรวจสอบมาตรฐานการใช้งานกันอย่างเคร่งครัด มิเช่นนั้นแล้วอาจนำภัยร้ายมาสู่ทั้งตัวเจ้าของรถยนต์เอง และอาจส่งผลรุนแรงอย่างคาดไม่ถึง จนกลายเป็นมหันตภัยร้าย ต่อผู้ร่วมใช้ท้องถนนด้วยกันเข้าได้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ทีมข่าวนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ รายงาน
อืมก็เป็นข้อมูลนะสำหรับใครที่คิดจะติดแก๊สรถยนต์นะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
คะอ่าอ่ะวันนี้มานั่งตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะนั่งตรงนี้บ้างเนี่ยแบบน้องเจเจต้องทำยังไง
<laughs> ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะคนไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะเข้าร่วมโครงการ Mass Comm on ที วี นะคะสำหรับการเล่าข่าวกับพี่ๆทุกๆคนนะคะได้
ครับ
ค่ะ
ประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถส่งคลิปประวัตินะคะเข้ามาที่แฟนเพจของเรานะคะกับพระราม nine Weekend นั่นเองนะคะก็สามารถส่งประวัติมาได้เลยหรือว่าส่งคลิปสั้นๆนะคะเข้ามาที่แฟนเพจเนี่ยแล้วก็ทางรายการนะคะก็จะคัดเลือกสำหรับผู้ที่มีบุคลิกแล้วก็มีความสามารถที่ดีมาเล่าข่าวแบบ
อืม ครับ
อื
นี้นะคะก็
จ้ะ
ม
รีบๆส่งกันเข้ามาเลย
อ่า
<laughs> ได้ประสบการณ์เลยเนาะมา
ค่ะ
ครับผม
ที่นี่นะคะ
อ่าเอาละครับ หมดเวลาของรายการนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตีห้าครึ่งกลับมาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้เราสี่คนลาไปพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราเก็บมาบอกคุณ ตื่นมาพบเจอเรื่องใดวันนี้คุณเจอทันโลกก่อนใคร เปิดเรื่องราวให้เช้าวันใหม่ พระราม 9 เสาร์อาทิตย์